Get inside now!
Will this door hold?
He's breaking in. Power up the gate now.
เราอยู่ในเกมมือถือเอาชีวิต
Welcome.
รอดสร้างเมืองนะ
I'm Sarge,
ครับตัวเกมสามารถ
the guardian of this power station.
เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะ
We've been running for
ออนไลน์ในที่นี้นะครับก็คือการ
days.
My head's spinning.
เข้ากิลด์เดียวกันนะ ครับย้ายไปอยู่
I think I'm starving.
โซนเดียวกันแล้วก็
Are you all right? Did those infected hurt?
บุกปล้นนะครับ
He's probably just fainting from hunger.
ชิงเสบียง ของ ผู้เล่นอื่นนะครับเหมือนเป็นการตีเมืองผู้เล่นอื่นนั่นแหละ
I'll fix us something.
แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับทำให้เล่นง่ายขึ้นเนาะอันนี้เราก็ มอบหมายให้ผู้รอดชีวิตนะครับทำงาน
Perfect, nothing warm.
ข้างล่างจะมีปุ่มให้เรากดข้ามนะครับ
This house has been empty. It was Tom.
Who's if we had?
อันนี้ก็เก็บไม้ไปก่อน
There's a pile of lumber.
I'll help.
Tom's notebook. Wait, these are the power.
อันนี้จะเป็นแผนผังของโรงไฟฟ้านะครับ เหมือนเป็นพลังงานหลักของเมืองเรา แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมี quest ให้เราทำเนาะ แนะนำให้ทำตาม quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกระบบต่างๆไวขึ้น อันนี้จะเป็นการสร้างบ้านนะครับ
This is great.
บ้านเนี่ยเอา
And we can make it even.
ไว้ ขยายขีดจำกัดการรับผู้รอดชีวิตเนาะ เหมือนตอนนี้ได้แค่สองคนนะ พอเราสร้างเสร็จก็จะรับคนที่สามคนที่สี่ได้ ใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็นี่มีเนื้อเรื่องนะครับ ผู้รอดชีวิตขอ
Help!
ความช่วย เหลือ
Please let me in! Opening the door.
จากนั้นเขาจะให้เราเลือกนะว่าจะให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยเข้ามาหลบข้างใน หรือว่าหลบข้างนอกนะครับ แล้วแต่เรา
Saving lives comes first. Upgrade.
เดี๋ยวเราต้องสร้างโรงไฟฟ้านะครับ อัปเกรดไปเพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตซอมบี้นะ
Not enough juice. The big one's still alive.
ตัวใหญ่ เราเอาไม่ลงนะครับ แล้วก็มีฮีโร่เข้ามา ตัวเกมก็จะมีระบบการต่อสู้นะครับคือการสุ่มหา
That was close.
ฮีโร่ เนาะ
Lucky here, that was nothing.
We've got a massive horde heading this way.
แล้วก็ไปจัด ทีมต่อสู้กับซอมบี้นะครับ
Lucky, will you join us once we upgrade the...
Of course.
อันนี้คือระบบการเล่นหลักๆ เดี๋ยวเราก็เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้บ้านเราสร้างเสร็จใช่ไหม ก็สามารถรับเพิ่มได้อีกสองคนนะครับ ข้างบนจะมีสองทับสี่ รับเพิ่มไป
More people are coming here to...
มอบหมายงานเข้าไป จบบทที่หนึ่ง
If we want to reinforce,
Then let's get smart.
Sounds good.
Then let's make some.
อันนี้จะเป็นการขยายพื้นที่นะครับ แล้วก็สร้างโรงเลื่อยไม้
Lumberyard.
No problem.
อัปเกรดโรงไฟฟ้าเป็นเลเวลสามเพื่อปลดล็อกพื้นที่ตรงนี้นะครับ
Not strong.
Sarge, thanks to let's build a smelt.
Good plan.
เราต้องอัปเกรดโรงไฟฟ้าให้เป็นเลเวลห้าเนาะก่อนที่จะหมดเวลาโรงไฟฟ้าเลเวลสี่ต้องเป็นเรือนกระจกเนี่ยต้องเป็นเลเวลสามนะครับ แล้วก็ภูมิปัญญาฮีโร่ระดับหนึ่ง ตรงนี้คือเรายังไม่ได้สร้างใช่ไหมพยายามเล่นตาม quest ไปให้ไวที่สุดเนาะ อัปเกรดบ้านนะครับ รับคนเพิ่มได้ ตอนนี้เราจบบทที่สองแล้วนะครับ เข้าสู่บทที่สาม จะเริ่มต่อสู้กับซอมบี้ข้างนอกละมีออโต้นะครับ แต่ว่ายังล็อกอยู่
Thanks. I can finally.
Our settlement.
We've got.
อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เราสามารถสุ่มกาชาฮีโร่ได้
Sarge, quick, look!
Ha ha.
Regardless.
กดสุ่มไป อันนี้เป็นตัวฟรีก่อนนะครับ ได้เรท อาร์ นะ ดูอันนี้ได้ไหม ตู้ธรรมดานะ ตู้มาตรฐานสูงสุดจะเป็น เป็นเศษนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นตัวนะ แล้วก็ตู้ขั้นสูงเนี่ย ตู้ขั้นสูงจะได้เป็นตัวนะครับ อันนี้คือตัวดีสุด มีอยู่แค่ตัวเดียว ได้เป็นชิ้นส่วนนะครับ
Life is an adventure.
อัปเกรดฮีโร่ได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น skill
Who says artists?
ต้องมีสิบชิ้นเนาะสิบจิ๊กซอว์นะครับ ถึงจะสามารถรวมได้ตัวหนึ่ง
Ghost over here, hurry!
Woohoo! This settlement's not bad at all.
Ghost,
Want to stretch?
Great. But first, we've got to
ตอนนี้เราสามารถกด auto ได้แล้วนะครับ auto ก็คือการใช้ skill เองนะ ถ้าใครที่อยากจะเล่นกับเพื่อนเนาะแต่ว่าไม่รู้อยู่เซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่าให้เราแตะที่รูปโปรไฟล์นะครับ แตะอีกรอบนึงมันจะมีคำว่าการตั้งค่า จากนั้นมาตรงคำว่าการจัดการตัวละครนะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรนะ ตรงสถานะครับ สามารถสร้างตัวละครใหม่ที่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้นะครับ ถ้าจะเล่นด้วยกันกับเพื่อนก็แนะนำเนาะว่าจะไปรัฐไหนนะครับ ส่วนโค้ดรางวัลเนี่ยตอนนี้หมดอายุไปแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามีโค้ดใหม่ๆมา ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า